และคุณแม่ ว่าไงอีกไอ้ลูกตัวนี้ เฮ้ย หนูอยากเปิดร้านขายของ ขายอะไรขายอะไรขายอะไรล่ะข้าวแกงอะ เออไปเปิดเลย ก็ได้ ไม่เอาดีกว่า ไม่เปิดร้านข้าวแกงหรอก เปิดร้านขายของเล่นดีกว่า อร่อยสนุกแน่ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่านี่ที่นอนจิ๋ว ขอนอนหน่อยสิโอ้โหยังกับนอนกลางพื้น แล้วก็อีกมีผ้าห่มด้วย แล้วก็เฟอร์นิเจอร์ตุ๊กตาด้วยนะ เป็นไงมีเยอะเลย แต่ มาดูกันเลยนะ ว่าชีวิตในประจำวัน ของฉันอีกเรื่องหนึ่งจะเป็นยังไง ไปรับชมได้ ก่อนชมคลิปประจำวันใหม่ของฉันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกคน ไปดูกันเลยป้า ชีวิตสมัยประจำเด็กฉัน ก็เหมือนเติมเต็มแหละ เพราะว่า พี่ชายของฉัน รักฉันมาก ฉันจำได้ ฉันย้อนเวลาไป ตัวฉันก็เริ่มดำดำไปเรื่อยๆเพราะฉันวิ่งกับพี่ชายเติมเต็มฉันตัวดำฉันรู้เลยว่าทำไมฉันถึงตัวดำ เพราะว่าฉันจำได้ว่าฉันไปเล่นกับเติมเต็มมา ฉันจำได้เสมอ ฉันก็ยังเล่นกับเติมเต็มอยู่เพราะว่า ฉันอยากให้ทุกคนดูว่าหน้าเติมเต็มเป็นยังไง หน้าเติมเต็มไปดูกันเลยนี่ไงเติมเต็มสุดหล่อของฉันนั่นเอง ฉันรักเติมเต็มมาก เราจะไปวิ่งเล่นด้วยกันตลอด ไปอะไรด้วยกันตลอด ก็ไปเล่นที่สนามเด็กเล่นด้วยกัน ฉันมีชีวิตอยู่กับเติมเต็ม เยอะมาก และฉันยังไงก็รักเติมเต็มอยู่คนเดียว15 ปีต่อมาผ่านไป5 ปีวันหนึ่งเติมเต็มกับฉันแก่แล้ว ก็เลยวิ่งไม่ได้ก็เลย วิ่งไม่ค่อยแข็งแรงเดินเอา เป็นไงคะทุกคนจบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง เติมเต็มคู่มิรัก จบแล้วนะคะช่องเติมเต็มขี้รัก วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายแล้ว